ล้อใหญ่ล้อเล็ก
ก็ตอนนี้นะครับก็ทำการใส่ล้อนะครับ ซึ่งตอนแรกใส่ผิดนะครับ เป็นล้อใหญ่ล้อเล็กนะครับ ก็แก้ไขนะครับ ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนการประกอบรถนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังนะครับ หลังประกอบเสร็จนะครับ ว่ารถมีข้อมูลอะไรเป็นยังไงนะครับ
อ๋อ รู้แล้ววิธีประกอบง่าย คือต้องเอาหงายอย่างนี้แล้วค่อยประกอบลงไป ไปประกอบงั้นไม่ได้ อืม อย่างนั้นมันไม่ได้ มันไม่เข้าล็อก
ก็นี่นะครับเป็นเสียงของพ่อผมนะครับ เขาก็มาช่วยประกอบรถให้ผมนะครับ
มีล้อหน้าใช่ไหมอ๋อ ล้อหน้าต้องเล็ก
ตอนหน้าจะวิกก่อนหลัง
ใช่ แกนนี้มันใส่ไว้อย่างแกนก็แกนนี้
ก็นี่เป็นนะเดี๋ยว episode อื่นนะครับ จะมารีวิวรถคันอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโลตัสนะครับ รถโลตัสนะครับ รถของอ่าเฟอร์รี่รุ่นหนึ่งเก้าเจ็ดห้านะครับ ของนิกิโอด้านะครับ แล้วก็รุ่นของไอตอนเซน่านะครับ เป็นหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้นะครับ แล้วก็ถ้าสมมติเดี๋ยวมีคันใหม่นะครับ ก็จะมารีวิวเพิ่มนะครับ ก็ตอนนี้กลับมาสู่การประกอบของเราต่อนะครับ
ตัวที่ใส่ก่อนแล้วก็เอาล้อใส่ อืม
นี่นะครับ ก็ทำการต่อนะครับ จะใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ก็เป็นมือใหม่นะ เพิ่งมาหัดต่อพวกนี้นะครับ ก็เพิ่งเคยซื้อมาต่อเล่นในครั้งแรกนะครับ ก็อาจจะทำได้ช้าหน่อยนะครับ เป็นไงบ้างครับความรู้สึกในการต่อ
เอ่อแรกๆก็ดูยากครับ แต่พอเริ่มจับหลักว่าอ๋อต้องหงายท้องไม่งั้น พอตั้งตั้งแต่ ตั้งแบบอย่างนี้ไม่ได้ครับ ต้องหงายท้องมาแล้วประกอบชิ้นลงไปไม่งั้นมันจะเราไม่เห็นรูที่จะขันน็อต แล้วก็ไม่เห็นตำแหน่งที่จะวางล้อครับ
นี่นะครับก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็อ๋อไอ้ข้างหลังต้องแบบเข้าไปหน่อยนะ
เข้าเข้าจะเรียบร้อยแล้ว อืมต้องสนิทอย่างนี้
อ๋อกดกดเข้าไปหน่อยได้ปะ
ไม่ได้แก
ไม่ได้หรอมันดูแบบบวมๆแปลกๆนี่นะครับก็อย่างที่ได้ดูนะครับก็ตอนนี้ทุกอย่างก็ประกอบใกล้เสร็จแล้วแต่ตัวล้อนะครับล้อมัน ล้อมันยังรู้สึกออกมาบวมออกมาข้างนอกตัวรถนะครับก็ถ้าล้อมันก็ควรจะอยู่อย่างนี้นะครับ
อ๋อ เอางั้นเอาใหม่ ดัน
ก็แก้ต่อนะครับ
ดัน ดันที่เดี๋ยวแกนหัก แต่รู้หลักแล้วเดี๋ยวประกอบง่ายแล้ว
ครับผม ก็นอกจากการเรียนนะครับผมว่าเราก็ควรหางานอดิเรกอื่นทำนะครับเล่นเกมหรือว่าสะสมของนะครับก็ ลองหาที่ชอบนะออกกำลังกายบ้างหรือว่าทำอย่างอื่นดูนะครับ ก็นี่จะเป็นคอนเทนต์นอกจากเรื่องเรียนแล้วก็เล่นเกมนะผมก็ cast Plants วี เอส Zombies ไปแล้วนะก็ก็ผลตอบก็ค่อนข้างดีแต่ว่าจะมาทำต่อช่วงปิดเทอมนะครับ ก็เดี๋ยวเทอมนี้เรียนนู่นเรียนนี่ก็จะมา
นี่ ล้อมันต้องวิ่ง
เรียนเรียนนู่นเรียนนี่ก็จะมาอัพให้นะครับเอาตรงนี้ล้อเป็นอะไรครับ
ล้อมันต้องเข้าไปสุดแกนเลย
ใช่ครับใช่ครับ นี่นะครับ
อืมมันต้องล้ออย่างนี้ไม่ไม่เห็นแกน
อ่า
อืม นี่ล้อมันเกินแกน
สวยมากครับ อันนี้ก็เป็นล้อหน้านะครับ ชึบ อันนี้ก็เป็นยางของ Goodyear นะครับ Goodyear ของเวอร์ชันของไทยของไทย Eagle นะครับ นี่นะครับเราสามารถดูได้จากตัว ตัวตัวล้อนะครับนี่ผมจะโฟกัสให้ดูนะครับเป็น Goodyear Eagle นะครับ นี่นะครับก็พอต่อจากล้อเสร็จแล้วนะครับก็ เริ่มทำการต่อล้อเข้าไปแล้วก็ทำการจะทำการขันน็อตต่อนะครับ อันนี้ล้อหน้าใช่ไหม
อืม
อันนี้ล้อหน้า อ่าผิดหน้านี้
ล้อหน้าต้องยาวกว่า อืมเราจับหลักล้อแล้วก็รู้แล้วนะว่ายาวกว่าล้อหลัง
อ่า
อืม
ชึบ ชึบนี่นะครับ อ้าวนะครับ ต้องเริ่มใหม่นะครับ
อืม มันต้องดันเข้าแกนมันก็เล็กไปอีก
ก็เกิดอะไรขึ้นครับเมื่อกี้ ทำไมต่อมันไม่ได้นะครับ
อ่า อย่างนี้ให้มันไม่หลุด
นี่ต้องทำทีละ part นะครับ ต้องทำทีละส่วนนะ ถ้าเราทำสองส่วนพร้อมกันนะครับ มันก็จะหลุด อันนึงก็จะหลุด มันก็จะไม่ work นะครับ หรือว่ามันต้องทำพร้อมกัน
ได้แล้วเฉยๆก่อนนะ
ได้ไหม โอเคครับ ตอนนี้ก็ถึง part ล่าสุดนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ เป็นการต่อเรียบร้อยนะครับ ขันน็อตก็จบ น่าจะจบแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวตัวรถส่วนประกอบนะให้ฟังนะครับ ว่าใครเป็นคนขับนะครับ แล้วก็รีวิวนะครับ คุณภาพของงานเป็นยังไงนะครับ ของงานญี่ปุ่นนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ขับได้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะค่อยๆพาไปดูนะครับ หลังจากที่ประกอบขันน็อตเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นรถของ Ferrari นะครับ เอฟ หนึ่งแปดเจ็ด นะครับ slash แปดแปด ซี นะครับ เป็นรถของเฟอร์ทีมแข่ง Ferrari นะครับ ที่ใช้แข่งในปี อา หนึ่งเก้าแปดแปด นะครับ เป็นรถรุ่นสุดท้ายนะครับ ที่ใช้เทอร์โบนะครับ ก็อาจจะมาค่อยๆให้ดูทีละส่วนนะครับ งานของงานญี่ปุ่นนะครับ คิว Kyosho นะครับ ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยนะครับ ก็ดูเรามาดูส่วนประกอบของรถนะครับ ก็มีสปอนเซอร์นะครับ มีเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับ เบอร์ยี่สิบเจ็ดนี่น่าจะเป็นของ Michele Alboreto นะครับ ก็ทีนี้เห็นนะครับได้ว่างานเนี่ยเก็บรายละเอียดค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่ามีการเก็บรายละเอียดของสปอยเลอร์นะครับ มีการเก็บรายละเอียดของสปอนเซอร์ต่างๆนะครับค่อนข้างดีนะครับ นี่เลยนะครับ ก็ส่วนตัวชัสซีนะครับ เป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็กอลลอยนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับว่ามัน ก็ขับได้นะครับ นี่นะครับ ชึบ นี่นะครับ เห็นไหมขับได้นะครับ ทีนี้ผมก็จะมาทำการเก็บสะสมเข้ากล่องนะครับ ก็เดี๋ยวจะเก็บเข้ากล่องเอามาโชว์นะครับ
กล่องใสๆมา
ส่วนถ้าใครสงสัยนะว่ารถคันนี้เนี่ยมันมีความสำคัญยังไงว่ามันอยู่ในไหนในหนังหรือว่าในอะไรก็สามารถดู เดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตภาพให้นะครับว่ามันอยู่ในอะไรบ้างก็อาจอยู่ในซีรีส์นะครับของเซน่านะครับ ก็ใน Netflix นะครับก็ไปดูกันได้ซีรีส์ภาคใหม่นะครับ แล้วก็อาจจะอยู่ในเรื่องของ อ่า documentary ของเซน่านะครับ อันเก่านะครับ ก็จะมีรถคันนี้ปรากฏขึ้นนะครับ ก็ เดี๋ยวผมก็จะ insert ภาพทั้งของอ่าเวอร์ชันใหม่นะครับ แล้วก็เวอร์ชันเก่านะครับ ก็ให้ดูตัวรถใหม่อีกรอบนะครับ นี่นะครับ เก็บรายละเอียดงานค่อนข้างดีเลยนะครับ สปอยเลอร์ทำค่อนข้างสวยนะครับ ตัวงานตัวสีตัว paint นะครับค่อนข้างดีรายละเอียดสปอนเซอร์ดีนะครับ ยางก็ดีนะครับ เป็นยี่ห้อ Goodyear Eagle นะครับ เป็น Goodyear เวอร์ชัน Eagle นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการเก็บใส่กล่องกันนะครับ นี่นะครับก็เราจะมาทำการเก็บสะสมเข้ากล่องนะครับ เนื่องจากตัวงานของตัวนี้นะครับ ไม่มีกล่องมาให้นะครับ เราก็ซื้อกล่องเองนะครับ แล้วก็มาตกแต่งตอนนี้กำลังตกแต่งลวดลายนะครับ ตกแต่ง อ่ากล่องนะครับ ให้มันดูสวยๆนะครับ ก็นี่เป็นกล่องที่เราจะใช้นะครับ นี่เลยนะครับ กล่องขนาดพอดีนะครับ เดี๋ยวต้องเอาสกอตเทปมาปิดนะครับ
อืม
นี่นะครับ ก็ทำการเสร็จเรียบร้อยนะครับของ อ่า Ferrari นะครับ เอฟ หนึ่งแปดเจ็ด นะครับ slash แปดแปด ซี นะครับ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวจะถ่าย เดี๋ยวขอขยับคันอื่นออกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวขอถ่ายคันนี้นะครับ นี่นะครับ ชึบ นี่ ดูรายละเอียดรถนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจับกล่องแล้วให้ดูดีกว่า ชึบ นี่นะครับ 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 ก็วันนี้ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ